บทที่หก เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา พาราณสียัง วิหรติ อิสปติเตเน มิคทาเยตัตระโข ภิกขวา เอ้ย ภควา ปัญจวัคคีเย ภิกขุอามันเตสิ เทวะเม ภิกขเว อันตาปัฏฐชิเตนะนะสัส เสวิตพาโย จายังกาเมสุกามะลุสุ ลักขิตานุโย โค หิโมคัมโม อุปชิโนโกอะนาริโย อนันทวัส ยันหิโต โยจายังอันตะกะ เอกิลา มะฐานุโยโคอุโค อะนะริโย อนันทสัญหิโต เอเตเต ภิกขเว อุโภตันเตอนุปคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทาตะคะ เตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมยังสมยะภิกข ยายะ สัมโพธายะนิพพานายะ สังวัตติกตมาจะ สาภิกขเวมิชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะ อภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมยัง อภิญายะสัมโพธายะนิพพานายะ สังวัตติอายะเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโข เส ยะถีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมากัมโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวาจาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อะยังโขสาภิกขเวมัชฌิมา ปฏิปทาตถาคเตนะ อภิสัมพุทธาจักขุกรณียะ นะกรณีอุปสมยะ อภิญายะสัมโพธายะ นิพพานายะสังวัตติ อิทังโขปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจัง ชา ติ ปิทุกขา ชราปิทุกขา มะระณัมปิทุกขา โสกะปะริเทวะทุกข โทมัสสานุปยาสาปิ ทุกขา อิปิเยหิ สัปปะโยโคทุกโข เยหิ วิปปโยโคทุกโข ยัมปิชังนะละภะติ ตัมปิ ทุกขัง สังขิตเตนะปัญจุปาทานะขันธาทุกขา อิทังโขปะนะภิกขเวทุกขสมุทโย อริยสัจจังยะสัง ตัณหาโพโนภะ ภิวิกานันทิราคะสหคตาตะละ ตะละ ตันตลา ภินันทินีเสยะถีทางกามังตัณหาภวตัณหาภิ วิภตัณหา อิทังโขปะนาภิกขเวทุกขนิโรโธอริยสัจจังโยสัสสาเยวะตัณหายะ อเสสวิระคะนิโรโธ จาโคปะนิหิสังโฆมุติ อนาระโย อิทังโขปะนะภิกขเวทุกขนิโรโธหะ คามินีปะภิปทาอริยสัจจังอะยะเมวะอริโยอันทังคิโกมัคโค เสยะถีทัง สัมมาทิฏฐิสัมมากัมโปสัมมาวาจาสัมมามันโต สัมมาอาชีโวสัมมา สัมมาติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวบุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทาปาทิญาณังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอาโลโกอุทาปาทิ ตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปะริญเยยันติเมภิกขเวบุพเพ อนุอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทาปาทิญาณังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอโรโก อุทาปาทิตังโขปะทินทุกขังอริยสัจจังปะริญญาตันติ ภิเม ขเวบุพเพ อนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทาปาทิญาณังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอโลโกอุทาปาทิ อิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเวบุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทาปาทิญาณังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอโลโกอุทาปาทิตังโขอริ ทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปะหาทัพพันติเมภิกขเวบุพเพ อนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทาปาทิญาณังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอโลโกอุทาปาทิตังโขปนิทังทุกขัง ทุกขสมุทัยโย อริยสัจจังปะหินันติเมภิกขเวบุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทาปาทิญาณังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอโลโกอุทาปาทิ อิทังทุกขัง นิโรธโธอริยสัจจันติเมภิกขเวบุพเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุ จักขุอุทาปาทิญาณังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอโลโกอุทาปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธ อริยสัจจังสันติกาสัมพันติเมภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุ อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ ตังโข ปะนิทัง ทุกขัง นิโรโธ อริยสัจจัง ชัญจิกะตันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุ อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ อิทัง ทุกขะนิโรธาคามินี ปะฏิปะทา อริยสัจจันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุ อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ ตังโข ปะนิทัง ทุกขะนิโรธคามินี ปะฏิปทา อริยสัจจัง ภาเวตัพพันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุ อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ ตังโข ปะนิทัง ทุกขะนิโรธคามินี ปะฏิปทา อริยสัจจัง ภาวัตันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุ อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ ยาวะกีวัจจะเม ภิกขเว อะเมสุ จะตุสุ อริยสัจเจสุ เอวันติปะริวัฏฏะทวาทะสะกาลัง ยะถาภูตัง ญาณทัสสะนัง นะวิสุทธังสุทธัง อะโหสิ เนวะตะวะหัง ภิกขเว ทะเสวะเก โลเก สะมะกาเล สัสสะมะณะ พะราหะมิยา ปะชายะ สะเทวะมะนุสสายะ อนุตตะรัง สัมมาสัมโพธิ อภิสัมพุทโธ ปัจชัญญาสิง ยะโตจะโขเม ภิกขเว อะเมสุ จะตุสุ อริยสัจเจสุ เอวันติปะริวัฏฏัง ทวาทะสะกาลัง ยะถาภูตัง ญาณทัสสะนัง สุวิสุทธัง อโหสิ อาทาหัง ภิกขเว สะเทวะเก โลเก สะมะระเก สะพะระหะมะเก สัทธะมะนะพาระหะมะนิยา ปะชายะ สะเทวะมะนุสสายะ อนุตตะรัง สัมมาสัมโพธิ อภิสัมพุทโธ ปัจจายาสิ ญาณจะปะนะเม ทัสสะนัง อุทะปาทิ อุปะเม อุปะเมวิสุทธิ อายะมันติ มาชาตินันทิทานะนิปุนันทะ โวติ อิทะมะโวจะ ภะคะวา อันตะมะนา ปัญจวัคคียา ภิกขุ ภะคะวะโต ภาสิตัง อะภินันทุ อิมัสมิญจะ ปะนะ เวยยากะระสะมัสมิง กันทะเมเน อายสโต โกณฑัณัสสะ วิระชัง วีตะมะลัง ธัมมะจักขุ อุทะปาทิ ยังกิญจิ สุสะมุทะยะมัตถัง สัพพะทันตัง นิโรโธ ธัมมันติ ปะวัตติเต จะ ภะคะวะตา ธัมมะจักเก ภุมมา เทวา สัททะมะนุสสาวะเวสุง เอตัม ภะคะวะตา พาราณสียัง อิสิปะเตเน มิคะทาเย อะนุตตะรัง ธัมมะจักกัง ปะวัตติตัง อัปปะภะวิตติยัง สะมะเณ นะวา พาราหะมะเนนะ เท เทเวนะวา มาเรนะ วะ พาหะมุนาวา เกจิ วา โลกัสมิติ ภุมมานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา จาตุมหาราชิกา เทวา สัททะมะนุสสาวะเวสุง จาตุมหาราชิกานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา ตาวติสา เทวา สัททะมะนุสสาเวสุง ตาวติงสานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา ยามาเทวา สัททะมะนุสสาเวสุง ยามานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา ตุสิตาเทวา สัททะมะนุสสาวะสุง ตุสิตานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา นิมมานิรติเทวา สัททะมะนุสสา เวสุง นิมมะระตินัง เทวานัง ทัทธัง สุตวา ปะระนิมมิตวาสันวัตตีเทวา สัททะมะนุสสาเวสุง ปะรินิมมิตวาสะ วัตตินัง เทวะสัทธัง สุตวา พะระหะมะกายิ เทวา สัททะมะนุสสา เวสุง เอตัม ภะคะวะตา พาราณสียัง อิสิปะติเต นะมิคะเท เย อะนุตตะรัง ธัมมะจักกัง ปะวัตติตัง อัปปะ ภิวัตติยัง สะมะเณนะวา พะราหะมะเถนะวา เทวานัง วา มะเรนะวา พะระหะมุนาวา กิ เกจิ วา โลกัสมิติ อิติหะเตนะคะเนนะ เตนะมุหุงเตนะยาวะพะรัฏหะมะโลกาสัทโธ อัมพุคัญชันจิ อายัจจะทะสะสะหัสสีโลกธาตุสังกัปปิสัมปะกัปปิสัมปะเท เวทิ อัมปะมาโน จะโลฟาโลโอภาโส โลเกปะตุละโหสิ อติกัมเมวะเทวะนังเทวนุภาวังอะถะโขภควาอุทัง อุทาเนสิอัญญาสิ วะตะโก โกณฑัญโญอัญญาสิวะตาโกณฑัญ โญติ อิติหิ หังอายมะโต โกณฑัญสันจะ อายันโกณฑัญโญเตวะ นามัง อโหสิติ บทที่เจ็ด อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจะรณะสัมปันโนสุคะโตโลกะวิทูอนุตตโรปุริส ธัมมาสารถิสัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโย ปัจจะตังวิเทธัมโมวิญญูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจันตาริปุริสยุคานิอัจฉปุริปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุค เขตังโลกัสสติ จินดามณีปิยังมันนังสะ ยะสังทาสังโกนังอุปสันติเนสิเนหังมาตาปิตวะโอระหังปัปพัน โพตัญจะมหาราชาตะวังมังโปสันตุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสธิกันจิเทโวยะสันโกปัญชังสันสมิง กินเนวาทัสสาปตากันตังสาธิปุตโตภวันตุ เม สิทธิลาภัชนา นะเยมณีจินดาปิยังจะทะนังสัพเพชนาย พะหุชนาปยังมะมะ บทที่สิบเอ็ดสักตวาพุทธรัตนัง โอสถังอุตตมะวะ อุตตมัง วรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินา นะสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปสเมนตุเต สักกัตวาธัมมะรัตนัง โอสะธังอุตตมังวรัง ปะริณพาหุปสะมาตัง ธัมมะเตเชนะโสถินัง นะนัสสันตุปัทถวาสัพเพยาพะวูปะสะเมนตุเต กัสสตวาสังฆรัตนัง โอสะธังอุปมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังทักขิเน โสถินา นะสันตุปัทถวาสัพเพโรคา วูสะเมนตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจะระณะสัมปันโนสุคะโตโลกะวิทูอนุตตโรปุริ ธัมมะสาริถิสัตถาเทวะมะนุสสานัง พุทโธสวัตติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโย ปัจฉตัง เวทิธัมโพวิญญูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจันตาริปุริสคุขานิ อัฏฐปุริปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรัง ปุญญเขตตังโลกัสสติ จินดามณีปิยังมันดัง ยะสันทาสังโกนังอุปสันติ สิเหเนหังมาตาปิตวะโอระหังปะพัน โพตัญจะมหาราชาตะวังมังโปสันตุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเท เสธิกัญจิเทโวเยสันโกปัจชังหันสมิง กินเนวาทันตาปิยังกันตังสาริตโตภควตุเม ลัทธิลาภัคชนา เยมณีจินดาปิยังจะทะนัสสัพเพชนาพะโหชนาปิยังมะมะ สักตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมะวรัง อิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพทุกขาวูสปะเมนตุเต กัสสตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมะ ลังวรังปริฟาหุปสมนังธัมมเตเชนะโสตินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพ ยาวูสเมนตุเต กัสสตวาสัคครัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสตินา สันนัตตุปัทถวาสัพเพโลคาวูปัสเมนตุเต อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะธัมมาสารถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวะติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโย ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริปุริยุคานิ อัฏฐะปุริปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชะลีกะระณีโย อนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ จินดามณีปิยัง มันตัง ยะถาสังโกนัง อุปสันติ สิหิเนหัง มาตาปิตวะโอระหัง ปะพันโพตัญจะ มหาราชาจะ วังมังโปสันตุโนทีปังกะเรเทโวสุโป เทเสธิกัญจิ เทโวเยสักโกปัจฉังสมิงกินเนวาทันตาปิยังกันตตังสาริปุตโต ภะคะวตุเม ลัทธิลาภัคชนาเยมณีจินดาปิยัง ยะถนะสัพเพชเน ชนาพะหูชนาปิยังมะมะ สักตวาพุทธรัตนัง โอสถังอุตตมะวรัง หิตังเทวมนุสสานัง พุทธเตเชนะโสตินา สันนสันตุปทวาสัพเพทุกขาวูสเมนตุเต กัสตวาธัมมรัตนัง โอสถังอุตตมะวรัง ปาริภูปะสเม นัง ธัมมเตเชนะโสตินา นสันตุปทวาสัพเพพยาวูปะสเมนตุเต สกตวาสังฆรัตนัง โอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโหนินา นสันตุปัทวา สัพเพโลคา วูสเมนตุเตสาธุ